กรดอะมิโน น้ำตาลทางด่วน ถ้าใช้ไปนานๆ จะเป็นการดื้อยาไหม มีคุณพี่ท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับ สมมติว่าเราใช้กรดอะมิโน 5 ปอ หรือใช้น้ำตาลทางด่วน 5 ปอนะครับ ใช้ไปประจำมันจะเป็นการดื้อยาไหม คืออย่างนี้ครับ สิ่งเสพติดมันจะมีอยู่ 2 ชนิดครับ 1ครับ สิ่งเสพติดที่เป็นโทษ 2ครับ สิ่งเสพติดที่ไม่เป็นโทษครับ อย่างอาทิเช่น อาหาร ข้าว กรดอะมิโน โปรตีน วิตามินนะครับ พวกนี้เขาเรียกว่าสิ่งเสพติดที่ไม่เป็นโทษนะครับ พวกนี้นะครับ จะต้องเสพอยู่ประจำจะต้องกินอยู่ประจำเหมือนคนเรานะครับ เราจะต้องจำเป็นต้องกินข้าวทุกวันไหม ถามว่าเสพติดไหมกินข้าว เสพติดครับ กินทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการให้กรดอะมิโน หรือการให้โปรตีนให้อาหารกับต้นยางพารานะครับ ถือว่าเป็นสิ่งเสพติดครับ และเป็นสิ่งเสพติดที่เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ใช่สิ่งเสพติดที่เป็นโทษ ใครที่ให้กรดอะมิโน หรือให้น้ำตาลทางด่วนอยู่นะครับ เป็นสิ่งเสพติดแต่เป็นสิ่งเสพติดที่ให้ประโยชน์ระยะยาวคำเตือนสุดท้าย ปุ๋ยน้ำกรดอะมิโน น้ำตาลทางด่วน 5 ปอ เป็นสิ่งเสพติด ใช้แล้วต้องใช้ประจำเพราะมันได้เงินมากขึ้น ต้นยางอุดมสมบูรณ์ขึ้น ได้น้ำยางมากขึ้นได้ความมั่นคงมั่งคั่ง ยืดระยะเวลาในการกรีดนานขึ้น ต่างจากสิ่งเสพติดที่เป็นโทษ เช่น ยาเร่งอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ทาไม่ได้ก็ต้องทา ถ้าทาแล้วมันถึงจะออกใช่ไหมครับ ถ้ามันออกแล้วแต่ว่าในระยะยาวมันจะทำให้ต้นยางของเราอายุสั้นลง ความมั่นคงในครอบครัว ความมั่นคงในอาชีพสั้นลงหมดไป ยิ่งใช้นาน ยิ่งมีแต่ความทุกข์ เพราะฉะนั้นครับ สรุปว่ากรดอะมิโนหรือปุ๋ยน้ำ5 ปอ เป็นสิ่งเสพติดที่ให้ประโยชน์ครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปสาระเกี่ยวกับยางพาราดีๆแบบนี้ ท่านก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ยางพารา ทุกวันจะมีสาระเกี่ยวกับยางพาราดีๆแบบนี้ ส่งตรงไปยังมือถือของท่าน และราคายางพาราประจำวันทุกวันครับ